ภาษาเทพ EP 1
เริ่ม
จะมาจะปัญญาปัญญาปัญญา
ตอนไปลุยนู่น
ไปแล้วมึงไปเลย ไปเลย โอ้ไปเลย
ไปขี้อ่ะ เป็นไรอะ
ไม่ไม่ไม่มา
เป็นไรอ่ะ ไปไหน
ตุ่มมุกตา ภาษาเทพ EP 2
ลาลเดียบจบลา
อีตามคน โอ้ย โอ้ยแพ้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
เอาใหม่เนี่ย
มาตังชนะใช่ไหม ภาษาเทพ EP 3อ่อน
อ๋อหัวเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่ ไปเลย
ขอดูหน่อย
ไปเลย ไปเลย ไม่ยังไม่จบเขายังไม่จบ
โอ้โหเสียง
แพ้เอง แพ้เอง แพ้เอง
ใครบอกให้มือพลิก